กละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองฟรังก์อันเงียบ มีสองผัวเมียยากไร้ อยู่ร่วมกันอย่างรักใคร่มานานหลายปี แต่แม้จะมีทุกอย่าง พวกเขากลับไร้ซึ่งสิ่งล้ำค่าที่สุด นั่นก็คือ ลูก
อยากจะมีลูกเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ได้โปรดเห็นใจพวกข้าเถิดโอ้ยข้าอยากมีลูก
ถ้าหากว่าข้านะ มีลูกข้าสัญญาเลยว่าข้าจะเลี้ยงดูเขาอย่างดีเลยเจ้าค่ะ
อย่างดีที่สุดเลยขอรับ เฮ้ย ท่านเทพารักษ์ โอ้ย
อยากมีลูกหรือ
มากเจ้าค่ะ
ที่สุดเลยขอรับ
มาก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 ใช่ไหม
มากมากเจ้าค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงข้าอยากได้ลูกสาวมาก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 
มาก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 ใช่ไหม
ม
ม
ได
ากเจ้า
้
าก
ค่ะ
งั้น เราจะให้เจ้าทั้งสองมีลูกผู้หญิงมาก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  โอมกระดึกกระรีปุยปุยปุยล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 ุยปุยปุยปุย
โอ้โห
เพียง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราไปรอลูกกันไปรอลูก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 ไปรอลูกกันอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไปรอลูกอยู่บ้าน
ให้เขามีลูกมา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 กไปเลย เพียง เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าทั้งหลายไปเกิดเป็นลูกของนางโอมเพียง
ด้วยแรงแห่งคำวิงวอน และอำนาจแห่งอารักษ์ผู้ปกปัก พรศักดิ์สิทธิ์จึงบันดาลให้นางจันลาตั้งครรภ์สมดั่งใจ ในค่ำคืนอันเร้นลับ เสียงคลอดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน
จะทำใจดีๆไว้นะ ทำใจดีๆไว้นะ
แต่อนิจจา สิ่งที่เกิดขึ้น กลับเกินกว่าที่ใครคาดคิด
เอาเบงหนึ่งสองสาม
นางให้กำเนิดไม่ใช่หนึ่ง
ฮึ
ไม่ใช่สอง
เอ
หากแต่ถึง
อ ทำใจดีๆไว้นะ
สิบสองชีวิต
เอาเบงหนึ่งสองสาม
และนับแต่นั้น ตำนานอันลี้ลับแห่งนางสิบสอง ในแบบฉบับของโตเกียวมิวสิกก็เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้
ท่านพี่ทำอะไรกันน่ะ ให้ข้าเล่นด้วยสิ
ข้าหิวจัง ข้าขอกินด้วยสิ
โอ้ย
โอ๊ยพี่พี่ อย่าทะเลาะกัน
เออ
ไม่
ตายแล้ว โอ้ย ตาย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  แม่มันนี่ สิบสองคนเลยทีเนี่ย ป้าจะได้จังออกได้แม่ผู้เดียว อันนี้ลูกสุดทองเพี้ยนนะคะ แต่ว่าเถ่าก็มู อุ้ยอันนี้พวกเธอทำอะไรกันเหรอ
อ๋อเธอรอพ่อแม่นะ
มาเล่นกันเถอะเอ้า
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
มาเล่น เอ้า
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นโอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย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 
มาเล่นกันเถอะ
หาขวมก็ ทำไม ทำไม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  ทำไมฉันต้องมีลูกถึงสิบสองคนโอ๊ยพี่
โอ้ยก็เป็นเพราะเจ้าเพราะเจ้าเพราะเจ้านั่นแหละไปขอกับเทวดาอารักษ์อะบอกว่าอยากได้ลูกมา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 ก
จริงด้วยพี่ แต่พี่นั่นแหละเป็นคนบอกว่าขอลูกสาวมาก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 ความผิดพี่
เอ้า เราไม่ต้องมาโทษกันเลยเราก็ไปขอกันทั้งสองนั่นแหละโอ้ยทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ย
โอ้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูหิวข้าวจังเลยจ้า
โอ้ยใช่ยังค่ะแล้ว
ฮะ
ใช่ยังค่ะแล้ว
โอ้ย
แม่จ๋า
ไว้
เฮ้ย
แม
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
่ แม
ลูก่ข้าลูกข้าสิบสองคน
อ่ะฮะแต่บวกเพิ่มมาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง
อ่ะ
แม
อันผู้สุดท้ายเนี่ยมันก็ผู้ใหญ่แท้
่
ว้ายออกมาแต่ใส่ระบาดเนี่ย้
โอ ยแม่น่ะจือหนูไม่ได้เหรอ
เออ
โอ้ย
ก็วันนั้นพ่อกับแม่เอากันวันพระมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
มีบาทเนี่ย
เห็นบ่คือจังผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าอย่าพากันเอากันวันพระ
โอ้ ย
บอกแล้วโอ้
หิวข้าว้
โอ ยเดี๋ยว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 ลูกลูกจ๋าลูกลูกจ๋าลูกลูกจ๋าเดี๋ยวฟังพ่อก่อนนะเดี๋ยวพ่อ
หิวข้าว
เอา
เอา โอ้ย
เออเก็บตีนสิ้นหน่อย
เออ
โอ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะเดี๋ยว
โอ้ยลูกข่อยก็ได้เอ้ย
เดี๋ยวพ่อจะไปหาข้าวมาให้เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวพ่อมานะอย่าเพิ่งนะ
หิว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 
โอ้ย เว้ย แม่มึง
อะไร
มีแนวกินไหม
ไม่หยังอีกเนาะบานนี้อุ้ย
หิวเหมือนกัน
เรื่องใหญ่แล้ว
อะไรเล่า
ข้าวเราหมดแล้ว
ข้าวหมด
อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวลูกตกใจ
ทำยังไงดีล่ะพี่ ข้าวเราหมดถังแล้วทำยังไงอะ
อืม
แต่น้องไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยเราอะ
ข้าว
จะลำบากกันแล้วเราเราไม่มีอะไรจะกินแล้วตอนนี้น้องว่า เราต้องทำอย่างที่เราคิดไว้ตั้งนานแล้วล่ะพี่
ใช่ไหม ลูกๆจ๋า
จ้าพ่อ
คือพ่อมีเรื่องจะบอกนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
นิดเดียวเอง บ้านเราอ่ะหมดแล้ว
ฮะ โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
พ่อ
ใจเย็นๆสักครับ
ข้าวหมดเอาหำก็ได้
โอ้ย
โอ๊
ตอนนี้
ย
แม้แต่แกบเราก็ไม่มีที่จะกินแล้วลูก โอ้ยตายแต่พวกเราไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพ่อจะพาเราเข้าป่าไปหาของป่ากินกัน
เย้
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคจ้าไปจ้าไป
โอเคฮะ
พ่อพาหนูไปเซเว่นด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาไปบิ๊กซีด้วยโอเคไหม
ปลาแม่มันอยู่ใส่มิเซเว่น
โอเค
โอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปเซเว่นกันเลยไป เดี๋ยวพวกเราเข้าป่าไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อตามไปนะเดี๋ยวพ่อตามไปนะโอเค
จัดการเลยพี่จัดการเลย
ไปไป
ตายแล้วจะพาลูกไปเป็นขอทานลูกจะรู้ตัวไหมเนี่ย หาของป่ากินนะลูก โน้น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  เออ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 วานิพกพเนจร คือตาบอดแรมร้อนมาขอทานท่านกินตาบอดแรมร้อนมาขอทานท่านกิน แม่เท่าเรารวยอารมณ์ขันตำนานไม่ได้พบเมืองสุพรรณลูกเต้าไม่มีไปใช้งานมาถือมีดปาดตาดขายไม้ปีกไก่
แม่เท่าเรารวยอารมณ์ขันแม่เพลงวันนี้พ่อเมืองสุพรรณลูกเต้าไม่มีไว้ใช้งานเธอมีดป่าตาเราไม้ปีไก่
ตาแกบอด
ตาแกบอด
คือมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานเด็กความจะเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยยายสำอา
ร้องเพลงขอทานในความจะเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยยายสมา
แม่เฒ่าเล่าค้านตำนานเพลงขับกล่อมบรรเลงเพลงขอทานเสียดเงินอาหารไอเจียจางผ่านชีวิตคืนวันอันหนาวเหน็บ
แม่เฒ่าเราค้านตำนานเพลงขับกล่อมบรรเลงเพลงขอทานเศษเงินอาหารให้เจือจางผ่านพ้นคืนวันอันหนาวเหน็บ
ดวงตาแกบอด
ตาแกบอ
มองไม่เห็น
ด มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจำเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยยายสำอาง
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยยายสบาย
แม่เฒ่าเล่าค้านสู่ลูกหลานบทเรียนชีวิตทยาทาน ได้เป็นเมืองสุพรรณปานตานเหล่าไม้ปิ้งไก่
วิทยาคาร มีไม่ใช่งาน เราไม่ปิ้งไก่
ตาแกบอด
ตาแกบอด
โอ้ยมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยใหญ่สำอาง
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยใหญ่สำอาง
เออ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  วันนี้พกพระเนจร
วันนี้พกพระเนจร
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทันกิน
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทันกิน
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทันกินขอทานทันกินและขอทานทันกิน ลูกๆจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเราจะพาเขาไปขอทานเนี่ย สู้ๆนะลูกนะพ่อไม่ได้ตั้งใจพ่อขอโทษ สงสารลูกเหลือเกิน สนุกกันไหมลูกสนุกกันไหม ลูกๆดูนู่นดูนู่นไปเก็บผลไม้มาเร็วไปเก็บผลไม้มาเร็ว นู่นนู่นนู่น คนที่สิบสามระวังนะลูกอย่าปีนขึ้นสูงเดี๋ยวมดกัดนะ โอ้ย อย่าปีน อย่าปีนลูกอย่าปีนเดี๋ยวมันจะพัง
สนุกจังเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ขอโทษนะลูกขอโทษนะ
พ่อ พ่อจ๋า
ต่อยหมากทุเรียนเอา
พ่อ พ่อ
พ่อ
พ่อ
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
เอา
พ่อ
ตายแล้ว
เอาพ่อเสีย
พ่อเสีย
พ่อเสีย
ทำยังไงที่นี่พ่อเสียน่ะเราจะเมียบ้านยังไงอ่ะ
โอ้พ่อเสีย โอ้
ตาย ทำยังไงดีโอ้ยหัวเอาอย่างนี้ไหม
เอายังไง
ตอนนี้ก็หิวมากเลย
กัน
เราพยายาม อย่าให้ร่างกายเราเคลื่อนไหว ไม่งั้นพลังงานเราจะหมด เราต้องอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แล้วก็นั่งลง นั่งลง อย่าตดให้กันดมนะ โอเคไหม
โอ้ยข้าหิว
หิวข้าว
โอ้ย เกิดมามันมายากคักแท้แต่ละมือแต่ละเว้นกูมาเบื่อคักแท้ในโลกนี้ จากว่ายากพ่อยากแม่มันนี่หยัง เกิดมาหลายร้อยปีแล้วผัวกับบ่มีลูกกับบ่มี มือนี่จังได้จังเกิดว่าอยากได้ลูกมาเลี้ยงอยากมีลูกสักคน ชีวิตคือสิดี เฮ็ดจังใดดีเนาะ
ว้าย
แม่นหยังบัดนี่
สิว่าอยากมีลูกก็ยัง อยากมีลูกวะติ
เออ
คอยนี่เป็นลูกให้เจ้าได้ดิ
เอ้
ท่านอยาก
ยสิมาลูกยังทานาเท่าว่าสัน ลูกแบบนี้กูไม่อยากได้ดอก ควายเชี่ยวจังมึงกูไม่อยากได้เป็นลูก
เอา
กูอยากได้ลูกสาว
อยาก
อยากมีลูกสาวตาออดตาแอะน้อยๆอ่อนคอหลอกแขลงสิแม่
อ๋อ
เออ
อยากได้ลูกสาวว่าท่านเถอะ
เออ
คอยแต่งยิ่งก็ได้ดิ
โอ้ย มึงเนี่ย มันเป็นจังได มึงไม่อยากเป็นลูกกูคักแท้มึงมึงคิดอีหยังอยู่กูถามดู
คอยอยากดูดนมนะมา
เฮ้ย
บ่แมนบ่แมนจังซั่น บ่แมนหมายถึงนมเจ้าเด้ หมายถึงว่า คอยคิดฮอดแม่คอยมื้อนี่มันเป็นวันแม่วันที่สิบสอง
โอ้
อือวันวันที่สิบสองสิงหาคอยคิดฮอดแม่คอยหลายคอยอยากดูดนมแม่คอยนะ
โอ้ย
ท่านยักษ์กระไรเนาะ
มาดูดนมแม่อีหยังอยู่ดียังมาคืดหยังหลายป่านนี้บ่ได้
เอา
มึงดูนี่ เรายังสาวยังสวย อยากมีชีวิตอยากมีลูกๆอยากมีลูกสาวที่น่ารักน่ะเฮ็ดจังใดดีฮะลูกจากมึงกูไม่อยากได้
โอ้ย มาลำลีลำไล่อหย่างบ่แล้วบ่เลือกยากแต่น้ำลูกวะนี้
ไม่ยัง
ยากแต่น้ำอยากมีลูกมีหยัง บ่หิวบ่เข่านะคอยอยากหิวเข่าเด้นี่คอยอยากกินมนุษย์คอยอยากกินมนุษย์ คอยหิวมนุษย์
อยากกินมนุษย์
เออ เฮ้
เสียงหยัง
เฮ้ เป็นเสียงมนุษย์อยู่บ่
เสียงหยังห้อง
เสียงมนุษย์ไปเบิ่งดูล่ะ
ผู้ใส่ ว้าย พ่อ เสียงมนุษย์ห้องไห้
เฮ้ย พอดีข่อยหิว
ลูกสาวกองกันเอเล่อยู่
กินมันรวดกินมันรวด
กินจังใดเดี๋ยวนี้ แสดงว่าสวรรค์เขารู้จริง เขาได้ยินว่าฉันอยากได้ลูกสาว เขาเลยประทานพรให้ลูกสาวมาปาด มีสิบกว่าคนพุ่นน่ะลูกสาวแท้ๆแล้วเราอยากได้เป็นลูก
ที่เป็นลูกเนี่ยคอยห้องห้องจอกๆอะไรคอยหิวเข่านี่คอยหิว
เฮ้ย
หิวมนุษย์
แล้วได้ก็เอาไปลูกซะก่อนมึงจะมาหิวเขาอยู่นี่ ลูกหลา โอ้ยลูก ตายแล้วเฮ้ย
ไอ้อย่างอะสูงโอ้ย อีมาลีตัวนี้
แห่งมาใกล้แห่งห้อง โอ้
ว่าเป็นใครจ๊ะ
ลูก มาห้องให้อีหยังอยู่นี่ลูกหลา
เออคือ พวกหนูหลงป่ามาจ้ะ
หลงป่ามาสันบอก
บอกเพื่อนบอกเพื่อน
พ่อพวกหนู เอาพวกหนูมาผอด
โอ้ เขาเอาหนูมาโพด
เอามาผอด
ใช่แล้ว
แต่งตัว คือเป็นละครฝรั่ง
เออ
เป็นอย่างคือว่ามาโผดวะ ภาษามาโผด
โหดภาษาฝรั่งแปลว่ามาทิ้ง
โอ้มาทิ้ง
จ้า
โอ้ แสดงว่าเขาเอามาทิ้ง ถ้าจังสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กูอยู่พี่ไหม
เออ
ว่า
แม่จ๋า
แม่แม่แม่กำลังเบาน้ำ
แม่จ๋า ผู้ชายอยู่ข้างหลังแม่ผู้ใดจ้า
เอ้ ย อันนั่นบ่
ผู้ใดนั่น
นี่
นี่หล่อเนาะหล่อนะ
ไอ้นี่บ่
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ยหล่อจัง
เฮ้ยคือบอกถือใจเถอะวะ
โอ้ยสอบสอบสอบ
ปาด
ฮะ
คน
มัดเล่น
แมนครับแมนมักมึงเนาะมึงยิ้มปูยิ้มปุยบักผักมึงก็ คนน่ะโอ้ยค่อยเชี่ยวเอ้ย
โอ้ย มาเล่นกับ มาเล่นกับไฟแถวนอกบ้านนี่เนาะ สิบสองกับสิบสองเด้อ มันใครออกว่าสักคนเด้อสิบอกให้
เอ้ย
เอา
ไว้สิบสองจะได้เอานั่งน้ำแน่
บ่ ไว้
ยี่สิบสาม
สิบสามบ่
เออ
<laughs>
โอ้ยคือเป็นห่อนทอกแถวนอกบ้านเนี่ย โอ้ยว่าหันนี่ว่าสิกินอยู่หันนี่ส่งหิวแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ บ่คือแล้วล่ะแม่แม่
ไอ้หยัง โอ้ยเห็นกูแห้งแต่บอกผักอย่างนี้
อันเอาเอาเก็บไว้เลี้ยงซะคิดไม่ละละ
เห็นบ่กูว่าแล้วตัว
เลี้ยงเลี้ยงไว้ซะ
สวรรค์ส่งมาเพิ่นได้ยินว่าเขาอยากได้ลูกผู้หญิง ได้มาตั้งสิบสามคนปะนี้สิเลี้ยงสิเก็บเป็นอย่างดีลูกสาวแม่ ไม่อยู่น้ำแม่ เดี๋ยวแม่น่ะสิเลี้ยงเป็นอย่างดี บ้านแม่มีทั้งขนมนมเนย
อีหลีนั่นล่ะ
มีเสื้อผ้าอันสวยงาม
แม่จ๋า
อย่างลูก
แต่ว่า ซุมหนูมีสิบสองคน
อืม
บวกอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
สวัสดีค่ะแม่
เอ้ย
แม่
เออเออเอ้ย
เออ
กูว่าสิเลี้ยงอยู่ที่แรกกูเห็นนี่นี่กูว่าสิเลี้ยงไหวบ่สู
โอ้ยเอาหนูไปน้ำหมูแน่
เออบ่เป็นหยังย้อนว่าแม่น่ะอยากได้ลูกสาวพอดี ไปอยู่กับแม่นะลูกหลานนะเออ
อืมมามา
ไปบ่
อุ้ยเบ้าไทยนะ
ไปบ่ไป
ไปไหมลูกไหม
ไปจ้าแม่
ไปไหม
ไปจ้า
ไปค่ะไป
โอเคสั้นแม่สิรับเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างแม่สิมอบความสุขให้พวกเจ้า
อีหลี
ทั้งอยู่ทั้งกิน ดีปะ
คอยกันสิมอบความสุข
เออ
ดีดีดี
แม่มีลูกสาวแล้วเว้ยบาทเดียว
ไม่ตายแล้วเขาไม่ตายแล้ว แม่เอากอดกอดน้ำแน่
เอ้ย
สัญญาจะเป็นเด็กดี
เออนั่นแหละเป็นเด็กดีมันดี
เดี๋ยว
หนูก็สัญญา
ทุกคนน่ะนะ
เออ
ว่าจะเป็นเด็กดี
เฮ้ยอีหนูไง้
โอ ย
เล่นไปเล่นมาคือคือจังกูเป็นคู่
คู่ปอนุบาลติ
อนุบาล เออ ไปใส่บัตรนี่
ไป แม่
ไป
แม่
ไป
พา
กลับบ้านจ้ากลับบ้านค่ะ
เตรียมโต เขาเวียงเขาบ้างลูกหลาน
พาพวกหนูเมียบานหน่อย
เออ
ไป ขนเมื่อขนเมื่อ
หลายหลายกูก็เป็นหนหวยไว้สุด
อุ้ยเนี่ยแม่
นิมนต์ทั้งนี้
ไม่ต้องเจ็บมดลูกเลยได้ตั้งสิบสองคน
ได้เลยลูก
โอ้หมานหมานหมาน
เร็วเร็วเร็ว